สำหรับประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราเกาะติดกันอยู่นะครับคือประเด็นของโครงการอุทยานราชภักดิ์ครับคุณผู้ชมมีความคืบหน้าก็คือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าศอตชครับออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักดิ์บอกว่าตอนนี้ครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ใกล้จะตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วส่วนกรณีที่นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าสตง.นะครับที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้บอกว่าพร้อมแล้วที่จะแถลงผลการตรวจสอบเรื่องนี้ตนเองคือพลเอกไพบูลย์ก็เพิ่งรับทราบครับและก็จะเรียกนายพิสิทธิ์เข้าไปหารือกันอีกครั้งส่วนประเด็นของการหักหัวคิวนะครับสตง.ก็ตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับกรณีที่มีข้อสงสัยนะครับว่านายสุชาติพรหมใหม่และก็นายคชาชาติบุญดีครับคนใกล้ชิดของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่อยู่ระหว่างหลบหนีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองพลเอกไพบูลย์ก็ไม่ทราบนะครับว่าเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับการตามตัวสองคนมาดำเนินคดีเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจล้วนๆครับ สำหรับด้านของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาบอกถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันครับที่นายพิสิทธิ์ผู้ว่าสตง.ออกมาระบุว่าไม่พบการทุจริตใดๆในโครงการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์แต่ทางศอตช.นะครับก็มีประเด็นสงสัยอีก สองถึงสาม ประเด็นและหากสงสัยอะไรตนเองก็ยินดีให้ตรวจสอบเพิ่มเติมแต่จากการให้สัมภาษณ์ของนายพิสิทธิ์นะครับน่าจะชัดเจนเบื้องต้นว่าไม่มีปัญหาและคิดว่าในสังคมเราอาจจะไม่มีความรู้สึกคับข้องหมองใจกันอีกแล้วเพราะว่าหน่วยงานที่น่าเชื่อถือก็ได้ตรวจสอบไปเกือบทั้งหมดแล้วครับ